เรื่องปริมาณน้ำหรือว่าน้ำแล้งแต่เป็นเรื่องของคุณภาพน้ำและผักตบชวา
ผักตบชวาใช่
เคยเห็นคนวิ่งบนแม่น้ำเลยใช่ไหมคะไม่จมนะคะเพราะว่าผักตบเราเข้ม
ผมนึกว่าหนังบูลินอาจารย์นั่นนะ
นะคะนะคะผักตบเราหนาแน่นค่ะไม่จมนะคะแต่ว่าที่น่าจะเป็นประเด็นที่เรากำลัง เพ่งมองกันนะคะจะเป็นเรื่องของคุณภาพน้ำ
คุณภาพน้ำ
นะคะเพราะว่ากรมควบคุมมลพิษเนี่ย ช่วยกำหนดให้เราบอกว่าตั้งแต่ต้นน้ำที่จังหวัดชัยนาทนะคะที่อำเภอวัดสิงห์เนี่ย กำหนดชั้นคุณภาพน้ำชั้นที่สองนะคะแต่แม่ถ้าจีนบอกว่าไม่เอาฉันจะเอาสามนะคะก็จากสองความจริงเป็นสามพอมาตอนกลางกรมควบคุมบอกว่าฉันให้แค่สาม ฉันโลภฉันขอสี่แล้วกันสุดท้ายไปน้ำที่สาครค่ะสมุทรสาครเขาให้บอกอย่าเกินสี่นะ กวาดไปเลยห้าปกติเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้านเรานี่เบอร์ห้าดีที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นคุณภาพแหล่งน้ำผิวดินนี่เบอร์ห้านี่หมายความว่าอะไร
แย่ที่สุด
ดีที่สุดหรือเปล่า <laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะคะความหมายคือ ชั้นหนึ่งชั้นสองสามสี่ห้ามันคืออะไรนะคะชั้นหนึ่งนี่หมายความว่ามันเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่ไม่มีการปนเปื้อนจากน้ำทิ้งจากทุกกิจกรรม
อ่าฮะ โอเค
นะคะเป็นน้ำธรรมชาติดั้งเดิมเลย
ก็บ้านบ้านที่ประพันธ์
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นถ้าน้ำธรรมชาตินี่เขาจะมีประโยชน์อะไรได้บ้างก็เป็นเรื่องของตัวอุปโภคบริโภคโดยที่ฆ่าเชื้อธรรมดานะคะแต่ไม่ต้องมีระบบบำบัดพิเศษสามารถ
ที่กำแพงเพชร
สร้างระบบนิเวศได้ขยายพันธุ์ได้อะไรเนี่ยค่ะเป็นแหล่งน้ำหนึ่งนะคะแต่ถ้าสอง สาม สี่ ห้าหมายความว่าไม่ใช่บริสุทธิ์ virgin และจะมีการปนเปื้อน ถ้ายิ่งปนเปื้อนน้ำทิ้งจากกิจกรรมต่างๆมากก็เบอร์จะสูงขึ้น
ขึ้น
สอง สาม สี่ ห้านะคะเพราะฉะนั้นสอง สาม สี่ถ้าจะไปอุปโภคบริโภคต้องมีการบำบัดแบบพิเศษนะคะ แล้วก็ประโยชน์มันจะเริ่มหดลงค่ะอย่างเช่นชั้นสองนี่ยังเป็นเรื่องของการเกษตรได้เรื่องของประมงได้เราลงไปว่ายน้ำได้แต่ถ้าลงมาชั้นสามนี่จะลดเหลือแค่ว่าอุปโภคบริโภคได้แต่ว่าใช้ได้เฉพาะการเกษตรนะคะส่วนชั้นสี่ก็เป็นไงคะ อุปโภคได้แต่ต้องระบบบำบัดแบบพิเศษสุดๆนะคะแล้วก็ใช้ได้แต่อุตสาหกรรม ชั้นห้าค่ะให้นึกถึงคลองแสนแสบใช้ประโยชน์ได้อย่างเดียวคือสัญจร
จอน
นะคะทีนี้เราก็บอกกรมควบคุมค่ะว่าเราเอาเบอร์สูงๆนะ ไม่รู้ไม่รู้ว่าใครบอกนะคะแต่ว่าสภาพเป็นอย่างนี้
ชาวบ้านอาจจะเข้าใจเบอร์สูงดีใช่ไหม
บอกเบอร์ห้าดีที่สุดค่ะ
เบอร์ห้าดีที่สุด
นะคะอันนี้อาจจะต้องมีการส่งเสริมความเข้าใจกันทีนี้มาดูภาพรวมของการบริหารน้ำบ้างนะคะเมื่อกี้ที่เราบอกใครมาจากลุ่มน้ำไหนเนี่ยเราจะเริ่มเห็นความเป็นญาติพี่น้องนะคะเพราะว่ามันมีตัวระบบชลประทานของกรมชลประทานเนี่ยเชื่อมโยงดึงน้ำข้ามลุ่มน้ำอยู่ดังนั้นคนแม่กลองก็จะส่งน้ำมาช่วยคนท่าจีนตอนที่เกิดระบบนิเวศที่มันอาจจะ
โอเค
ภาวะวิกฤตนะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของโครงสร้างของหน่วยงานนะคะเราก็จะพบว่านี่ยังไม่ได้ออกไปกรมอื่นนะแค่กรมชลประทานในจังหวัดนครปฐมหนึ่งจังหวัดเท่านั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับสองสำนักนะคะซีกตะวันออกของท่าจีนขึ้นอยู่กับสำนักสิบเอ็ดแต่ถ้าซีกตะวันตกขึ้นอยู่กับสำนักสิบสามนะคะแล้วก็มีโครงการส่งน้ำที่ดูแลอยู่ในจังหวัดเนี่ยรวมทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าหน่วยงานนะคะดังนั้นพอช่วงภาวะน้ำท่วมนี้ไม่มีใครเป็นหัวหน้าใครนะทุกคนเสมอภาคกันไม่รู้ใครสั่งใครได้ นะคะอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ทีนี้เราถ้าเราข้ามออกไปดูหลายๆหลายๆกระทรวงล่ะโอ้โหเกี่ยวข้องเพียบเลยตั้งแต่ระดับกระทรวงกรมทบวงลงมาจนถึงจังหวัดมาถึงตัวอำเภอเทศบาลนะคะเยอะแยะไปเอ๊ะเราตกลงที่บอกว่าให้คุยกันให้คุยกันนี่เราจะคุยกับใครบ้างนะเนี่ยต้องคุยเยอะแยะไปหมดนี่แค่โครงสร้างหน่วยงานเนาะ
เราคุยหนึ่งปีอาจารย์ครับ
จ้ะ
แผนสามปีคุยหนึ่งปีทำแผนสองปีอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเล่าค่ะบอกเราจึงบอกว่าเรายังไม่มีแผนแต่เรากำลัง
โอเค
มีแผนการที่จะไปจัดการแผนนะคะ
ตรงนี้เรื่องใหญ่มาก
ก็ให้เห็นภาพรวมนะคะแล้วก็ในส่วนของภาพความต้องการใช้น้ำของนครปฐมเนี่ยอันนี้มีเจ็ดอำเภอนะคะแล้วก็เรียงลำดับจากอำเภอที่ใช้มากจนใช้น้อยสุดนะคะก็ในแต่ละอำเภอเราจะเห็นสามสีนะคะสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะเขียวก็เป็นส่วนของภาคการเกษตรสีเหลืองก็จะเป็นอุตสาหกรรมแล้วก็อุปโภคบริโภคก็จะเป็นสีแดงเราจะพบว่าทุกอำเภอเนี่ยมีลักษณะเดียวกันก็คือน้ำจะไปใช้มากในภาคการเกษตรแต่เราก็ไม่ตกใจนะเพราะว่าเราอยู่ในระบบชลประทานที่ดีมากมีน้ำไม่เคยขาดเราจึงไม่เคยสนใจเรื่องนี้แต่ไอ้ที่เราไม่เคยสนใจเรื่องนี้แหละจึงเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเราไม่เคยควบคุมการใช้น้ำทางด้านการเกษตรของเราที่เขาบอกว่าเราจะไปทำยังไงถึงจัดการทางด้านความต้องการให้ให้มันลดลง
ภาพนี้นี่สัดส่วนของสามพรานใช่ไหมฮะ
อ่าสามพรานทำไมถึงแตกต่างจากคนอื่นเพราะว่ามีโรงงานเพราะฉะนั้นภาคอุตสาหกรรมก็จึงกระโดดขึ้นมาส่วนอำเภอเมืองสีแดงมากเพราะว่าเป็นเรื่องของอุปโภคบริโภคน้ำใช้น้ำประปาค่ะ
เป็นที่ ใช่ครับยังไงฮะ อ๋อ น้ำเยอะ พุทธมณฑลไม่มี
พุทธพล
อุตสาหกรรมเลย
จ้ะก็จะเป็นเขตที่คนเขตกรุงเทพนะคะอพยพออกมาอยู่ในส่วนของบ้านจัดสรรจะจะเยอะขึ้น
ครับ
นะคะ ก็อันนี้เป็นภาพรวมให้เห็นเรื่องราวของท่าจีนนะคะทีนี้ก็บนประสบการณ์สองปีที่ที่ไปทำมานะคะว่าได้เรียนรู้อะไรบ้างถือว่าใช้ได้ว่าได้เรียนรู้เนาะยังทำไม่เสร็จอยู่ระหว่าง ไม่รู้ว่าจะอยู่ขั้นไหนดีถ้าถ้ามีสักร้อยขั้นอาจจะยังบอกว่าอยู่ขั้นที่สองที่สามอยู่นะคะก็ตรงนี้ต้องขอบคุณสกวฝ่ายสามนะคะที่ให้ให้ให้เราได้ลองไปเรียนรู้กันในพื้นที่นะคะ ก็นครปฐมมีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกตำบลนะคะเราทำไป เริ่มไปทำสิบสามตำบลนะคะแต่เราไม่ได้สามารถทำได้ทีเดียวทั้งสิบสามตำบลนะคะเราก็เริ่มเก็บไปเรื่อยๆนะคะในสิบสามตำบลที่เราทำนี่เราแบ่งเป็นสี่กลุ่มนะคะกลุ่มทางมิติทางด้านอุทกภัยจะสีน้ำเงินนะคะกลุ่มทางวัชพืชน้ำที่ผักตบชวาเนี่ยค่ะแต่เราไม่ได้มีปัญหาเฉพาะผักตบเนอะเรามีเรื่องแพผักบุ้งแพผักกระเฉดนะคะด้วยแล้วก็เรื่องของคุณภาพน้ำน้ำเสียนะคะสีชมพูบานเย็นจะทำอยู่สามแห่งแล้วก็สุดท้ายนะคะมีหนึ่งเดียวทำเรื่องคุณค่าของสายน้ำเพราะว่าตอนทำเราเสร็จปีหนึ่งอะค่ะโดนผู้ทรงคุณวุฒิบอกว่าวิศวกรนี่ไม่ชอบมองน้ำเป็นน้ำก้อนนะไม่ไม่เคยมองมิติทางคุณค่าอื่นๆบ้างเราก็เลยเพิ่มกลุ่มนี้ขึ้นมาค่ะ ในสิ่งที่เราทำนะคะ อย่างที่ตอนต้นที่
อาจารย์ครับนิดนึงกลับไปมันมันไม่ผสมเลยครับปัญหามันเป็นคลัสเตอร์แบบนี้เลยเหรอครับอาจารย์กลับไปเมื่อกี้ฮะ
จะ จริงจริงๆแล้วแต่ละตำบลมีหลาย
ฮะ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  มีความผสมผสานไหม
มีหลายปัญหาเกิดขึ้นแต่ว่า
อ๋อโอเค เราโฟกัสไป
เราไปพัฒนาเขาแล้วบอกตำบลเขาอยากจะทำเรื่องอะไรเป็นโจทย์เฉพาะเจาะจงของเขาเพราะว่าตรงนี้มันจะสำคัญตรงประเด็นศึกษาที่จะไปเก็บข้อมูล
เน้น อ๋อโอเคโอเคโอเคครับ แต่จริงๆคลองนกกระทุงนี่น้ำท่วมหนักนะใช่ไหมก็เป็นไม่เป็นไรแต่ว่านี่
นะคะ
อาจจะมีหลายปัญหาผสมผสานแต่เราโฟกัสไปโอเคครับ
ค่ะ จริงๆผู้ดำเนินรายการเก่งมากนะคะเพราะว่าสีน้ำเงินที่ทำน้ำท่วมอ่ะอยู่กำแพงแสนน้ำที่สูงมากไม่ทำไมทำเรื่องน้ำท่วม
ผมเคยไปคลองนกกระทุงเคยไป ครับ
แล้วทำไมคลองนกกระทงอยู่อำเภอบางเลนน้ำท่วมหนักแต่ดันไม่ทำเรื่องน้ำท่วม
บางเลน ผมเคยไปดูเรื่องนายกอยู่ในอบตตลอดเลยสูบน้ำทั้งวันทั้งคืนเลย
อาจ้ะ อาจ้ะ เดี๋ยวเรามีเบื้องหลังว่าทำไมเราจึงเลือกทำน้ำท่วมในที่สูง
โอเค
นะคะ
โอเคครับ ค่อยว่ากัน
อาจ้ะก็ถ้าไปเร็วสงสัยก็ยกมือถามนะคะกลัวเวลาไม่พอ <laughs> นะคะก็อย่างที่อาจารย์จิรพรพูดนะว่ามันอาจจะมีประเด็นอยู่สามก้อนใหญ่ๆก็คือเรื่องของตัวข้อมูลของตัวกระบวนการแล้วก็ของตัวกลไกอะค่ะพอหนึ่งปีที่เราทำงานเราค้นพบว่า งานนี้ทำไมช่าง ทำให้เราเปิดโลกทัศน์ได้ดีขนาดนี้เนาะปกติเรานักวิชาการเราจะอยู่ในกลุ่มขององค์ความรู้งานวิจัยนะคะพอเรามาทำงานนี้เราบอกเฮ้ยมันไม่ใช่อะมันมีสามมันมีสามลักษณะในการทำงานก็คือมันมีตัวกระบวนการที่ทำให้เกิดการเรียนรู้ของพื้นที่ด้วยนะคะในขณะเดียวกันเขายังบังคับท่ายากให้เราไปเกาะเกี่ยวเชิงนโยบายอีกนะคะนโยบายที่นี้อย่าอย่าไปนึกนึกไกลว่านโยบายประเทศเนาะแค่นโยบายตัวฉันนโยบายหมู่บ้านนโยบายตำบลนโยบายอำเภอนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องของนโยบายนะคะก็พอเราเห็นแบบนี้ว่างานมีสามลักษณะนะคะเราก็มามองว่าใครเกี่ยวข้องอยู่ในแต่ละกลุ่มเหล่านั้นแล้วแต่ละกลุ่มเหล่านั้นจะดึงจุดแข็งอย่างไรที่จะมาประสานวิธีการทำงานร่วมกันเราอย่าไปมองจุดด้อยจุดอ่อนของเขานะคะเราดึงเฉพาะจุดแข็งเราก็จะพบว่าพวกงานวิจัยเนี่ยนอกจากนักนักวิชาการแล้วภูมิปัญญาปราชญ์ชาวบ้านนี่มีเรื่องของตัวองค์ความรู้ภูมิปัญญาข้อมูลเยอะนะคะมีมีวิธีคิดเป็นระเบียบขั้นตอนนะคะเราก็ดึงเรื่องนี้มา งานพัฒนางานในชุมชนพัฒนาท้องถิ่นคือพวกนี้บุกตะลุยค่ะแก้ปัญหาจริงเพราะฉะนั้นนะคะก็จะไม่เขาเรียกอะไรไม่ใช่ทำแค่เอกสารแล้วเสร็จแต่ว่าต้องประจักษ์ในเชิงการแก้ปัญหาได้ด้วยกลุ่มงานพัฒนานี่เขาจะเขากัดไม่ปล่อยนะคะสุดท้ายงานแผนค่ะงานแผนจะไปอิงกับกลุ่มโครงสร้างหน่วยงานก็จะไล่ไปเลยค่ะตั้งแต่ชุมชนตำบลอำเภอจังหวัดกลุ่มนี้เขาก็มีจุดแข็งตรงที่เขามีภารกิจชัดเจนนะคะก็ก็พอเรามองเรื่องราวเหล่านี้แล้วเราก็เลยมาตั้งโจทย์ว่า ถ้าเราจะทำนี่เราจะทำอย่างไรนะคะก็เป็นโจทย์ประมาณว่าจะสร้างการเรียนรู้ของคนในพื้นที่เพื่อจัดทำข้อมูลสำหรับวางแผนนะคะด้านน้ำเนี่ยแต่วงเล็บปฏิบัติจริงด้วยนะนะคะ แล้วเราก็พบว่าสิ่งที่มันเป็นองค์ประกอบของการทำงานเนี่ยมีอยู่สี่กลุ่มนะคะคือหนึ่งคนเป็นที่ตั้งคนจะใช้เครื่องมืออะไรมาจัดเก็บข้อมูลแล้วประมวลข้อมูลเพื่อเอาข้อมูลนี้ไปใช้วางแผนของตัวเองนะคะ ก็อันนี้เป็นโจทย์ที่ตั้งไว้ นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของภาพความคิดทั้งหมดที่เราตั้งใจจะทำ นะคะแล้วเราก็คิดว่าเราทำไหวภายในปีเดียวนะคะสุดท้ายหารู้ไหมนะคะไม่ไหวนะคะเราก็ค่อยๆทำมานะคะปปัจจุบันนี้คิดว่ามาได้ประมาณกลางทางนะคะแต่ว่าสัญญาจะหมดสิ้นเดือนนี้แล้วค่ะ ก็ในภาพนี้ถ้าเอาเป็นก้อนใหญ่ๆเลยแล้วกันนะคะให้มองเป็นสองก้อนก้อนซีกซ้ายกับก้อนซีกขวานะคะวันในชั่วโมงถัดในช่วงต่อไปค่ะเราจะเล่าให้น้ำหนักสำคัญไปที่ก้อนซีกขวาคือคือกระบวนการเชื่อมโยงตั้งแต่ชุมชนไปถึงระดับจังหวัดนะคะส่วนก้อนซีกซ้ายนั่นเป็นเรื่องของจะเอาเครื่องมือทางวิชาการองค์ความรู้ที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัยนะคะมาผสานพลังกับตัวองค์ความรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างไรเพื่อมามองในเรื่องมิติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงด้านน้ำไม่ว่าจะเป็นปริมาณน้ำคุณภาพน้ำวัชพืชคุณค่าเสียน้ำหรืออุทกภัยก็แล้วแต่
ตรงนี้อาจารย์ทำซีกซ้ายก่อนเพื่อนเลยป่ะครับ development model เนี่ย
จริงๆแล้ว
ทำก่อนในมหาลัยก่อนไหมก่อนที่จะมาชุมชน
ต้องทำสองส่วนไปพร้อมกันค่ะเพราะว่าเราก็ต้องไปดูว่าโจทย์พื้นที่คืออะไรแล้วเครื่องมือที่เรามีมีอะไรแล้วเราจะเชื่อมยังไงในขณะที่นักวิชาการก็ไปแอบทำอยู่ในห้องออฟฟิศ
คู่กันใช่ไหมฮะ โอเคครับ อ่าฮะ ใช่
ทางพื้นที่เราก็ต้องไปทำยังไงถึงจะไปดึงคนขึ้นมา
เรื่องคุณภาพน้ำแบบนี้ใช่ไหมครับ โอเค
ก็ต้องเป็นกระบวนการของการใช้ค่ะเซตทีมค่ะก็จะเป็นสองส่วนสองกลุ่มก้อนนะคะทีนี้ต่อไปนี้จะเป็นส่วนกลุ่มขวากลุ่มขวาเราก็จะมองเรื่องของการเชื่อมโยงกับตัว
คู่กันนะฮะ
ภารกิจของหน่วยงานเนาะเราก็มองว่าโครงสร้างเนี่ยมันมีอะไรนะคะเราก็มองสองส่วนว่าในเรื่องของงานน้ำแล้วก็เรื่องแผนเนี่ยมันน่าจะมีสองสองกลุ่มก็คือกลุ่มหน่วยงานเส้นทางแผนเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกพัฒนาชุมชนพัฒนาจังหวัดท้องถิ่นจังหวัดนะคะสำนักงานจังหวัด ที่เขามีหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงที่ต้องไปหนุนให้ชุมชนอบตทำแผนหรือแม้กระทั่งทสจที่คอยติดตามแผนสิ่งแวดล้อมนะคะเราก็ชวนกลุ่มนี้มาคุยเพื่อให้เห็นว่าเรื่องราวเนื้อหามันเป็นยังไง ในขณะเดียวกันกลุ่มหน่วยงานที่เกี่ยวกับเส้นทางน้ำนะคะชลประทานสำนักงานสิ่งแวดล้อมนะคะทสจ หรือไม่แต่
จะนับได้กี่หน่วยงานนะสรุป
อันนั้นไม่ได้นับไม่ไม่กล้านับ <laughs> ไม่กล้านับก็เอาเท่าที่เรารู้จักชวนเข้ามานะคะก็สองภาพล่างนี้คือมาดูว่าบนสิ่งที่เขาทำมันมีเนื้อหาสาระว่าอย่างไรส่วนกลุ่มบนนะคะกลุ่มบนเป็นกลุ่มที่หลากหลายนะคะมีทั้งสถาบันการศึกษาท้องถิ่นชาวบ้านตัวหน่วยงานอันนั้นไม่เกี่ยวข้องกับใครเลยไม่เกี่ยวกับแผนไม่เกี่ยวกับน้ำแต่เกี่ยวกับทุกเรื่องที่อยู่ในพื้นที่พื้นที่หนึ่งบางหน่วยงานเกี่ยวกับการเกษตรบางหน่วยงานเกี่ยวกับสุขภาพบางหน่วยงานก็เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำนะคะกลุ่มโอท็อปก็มีค่ะทำรองเท้าทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอันนั้นเรามาจับมือเพื่อที่จะคุมสภาพของหนึ่งพื้นที่ที่เราจะทำงาน
ยังไม่นับเลยนับไม่ถ้วนนะฮะ โอเคครับ
ถามตรงนี้นิดหนึ่งอาจารย์มันจำเป็นไหมว่าจะจัดการน้ำแล้วต้องเชิญทุกหน่วยแบบเนี้ย
จ้ะ
เฉพาะออกหนังสือเชิญก็ก็ปีหนึ่งแล้วเนาะ
เสียเวลาเนาะ จริงๆอาจจะยังไม่ต้องจุดเริ่มต้นอาจจะไม่ต้องเชิญทุกหน่วยในพร้อมกัน
จำเป็นไหม อืม
แต่ทำไปแล้วเชื่อเถอะเรื่องน้ำมันจะไปผูกทุกเรื่องเข้ามา
มันจนได้อะนะ
สุดท้าย
อืม
ถ้าเราจะบอกว่าฉันจะเอาขอบเขตแค่เนี้ยจะแก้ปัญหาไม่สุดทาง
อืม อืม
นะคะ เคยไปดูงานอ่ะเนี่ยแหละค่ะไปทำแผนที่นะ
ถ้าเราวางขอบเขตเล็กเราจะแก้ปัญหา
จ้ะ ค่ะ
ไม่ไม่สุดทางไม่จบ
ค่ะ ยกตัวอย่างอันหนึ่งเล็กๆนะคะไปทำแผนที่ชวนเด็กไปแล้วก็มีสะพานตอหม้ออยู่แล้วบอกเอาผักตบมันไปติดตอหม้อก็ถามเอาแล้วทำไมไม่เอาตอหม้อออกก็น้ำเดี๋ยวมันถึงหน้าฤดูกาลน้ำไม่รู้จะตัดตอหม้อออกยังไงเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันต้องส่งเพื่อการเกษตรผู้บริษัทรับเหมาก็เลยบอกว่างั้นจบแล้วพอไป
ยังไปอีก
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันกับมิติอื่นเราก็เลยถามว่าเอาพี่พี่เงินอบตรายได้ของพี่ทำไมพี่ไม่กะเวลาที่ว่าน้ำมันแห้งหรือน้ำมันหยุดแล้วพี่ค่อยทำสะพานล่ะเอาก็ภาษีมันงบประมาณมันมาช่วงนี้เอาแล้วทำไมพี่ไม่เก็บภาษีเร็วกว่านี้ล่ะก็มันก็ตึ๊ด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 จากเรื่องน้ำท่วมผักตบชวามันโยงไปอีกมิมิติ อะไรของอบตอีกเยอะแยะ
บริหารราชการ
จ้ะ
ธรรมาภิบาลไปโน่นเลย
นั่นค่ะก็เลยคิดว่าเริ่มต้นอาจจะไม่ต้องโยงทั้งหมดแต่เอาเฉพาะที่มันเกี่ยวไปถึงแล้วเดี๋ยวมันโยงไปหาใครเราค่อยๆทำความเข้าใจกับคนนั้นแล้วชวนเข้ามา ค่ะ ก็อันนั้นในส่วนของการเชื่อมโยงกับหน่วยงานนะคะเราคาดหวังว่าเขาจะมาร่วมทำกับเราแต่เขาก็ร่วมค่ะแต่ร่วมแบบว่าให้ความร่วมมือ เคยสงสัยว่าไอ้ร่วมมือกับการมีส่วนร่วมมันเหมือนกันไหมนะคะ <laughs> ถ้าถ้าหนูจะไปพี่ไปด้วยไหมไปไหนก็ไม่รู้ นะคะ อ่ะถ้าอย่างนี้ถ้ามาคิดด้วยกันเนี่ยโอเคอาจจะไปหรือ
ที่ทาง ท่านที่ฟังอยู่ในเวทีจะมีคำถามนะครับผมขออนุญาตให้ทาง ข้างบนเนี้ย อธิบายอีกนิดนึงนะครับเพื่อที่จะขมวดประเด็นสำคัญของแต่ละกรณีศึกษานะครับ เ, เรื่องน้ำกับภัยพิบัติ ซึ่งมีทางภาคเหนือที่ลุ่มน้ำน่านกับ คาบสมุทรสทิงพระ ผมยังมีคำถามอยู่ว่า ความเสี่ยงภัยที่มันมีอยู่เนี่ยกับงานที่เราทำอยู่เนี่ย คุณมนตรีรับมือได้มากน้อยแค่ไหนฮะของลุ่มน้ำน่านที่ที่เราทำในพื้นที่ นะครับ งานที่เราทำข้อมูลที่เราทำเนี่ยมันมันช่วย